รูหนอนประตูอวกาศทางออกจากระบบจำลอง คุณเคยได้ยินเรื่องรูหนอน wormhole ไหม นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันเป็นอุโมงค์แห่งมิติที่สามารถเชื่อมสองจุดในอวกาศเข้าด้วยกันได้ หรือแม้แต่ข้ามเวลาได้ แต่ถ้าฉันบอกคุณว่ารูหนอนอาจไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางลัดในอวกาศ แต่มันอาจเป็นจุดหลบหนีจากจักรวาลจำลองที่เราอยู่ รูหนอนคืออุโมงค์แห่งมิติที่สามารถเชื่อมระยะทางไกลในพริบตา ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์บอกว่า รูหนอนเป็นทางลัดในกาลอวกาศที่สามารถเชื่อมจุดสองจุดที่อยู่ห่างไกลกันได้ ถ้ามันมีอยู่จริง เราสามารถใช้มันเดินทางข้ามจักรวาลได้ โดยไม่ต้องใช้เวลาหลายล้านปี มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่ารูหนอนอาจมีอยู่จริง นักดาราศาสตร์พบว่าบางบริเวณของอวกาศมีพฤติกรรมที่คล้ายกับการหักเหของกาลอวกาศอย่างผิดปกติ หรือว่ารูหนอนอาจไม่ใช่เรื่องสมมติ แต่มันอาจเป็นของจริงที่เรายังไม่สามารถเข้าถึงได้ รูหนอนอาจไม่ได้เชื่อมแค่จุดในอวกาศ แต่มันอาจเชื่อมไปยังมิติอื่น นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่าถ้ารูหนอนมีอยู่จริง มันอาจเป็นประตูสู่จักรวาลคู่ขนานหรือมิติที่สูงกว่า ถ้ารูหนอนเป็นมากกว่าทางลัด มันอาจเป็นกุญแจสู่ความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ ถ้าจักรวาลของเราเป็นระบบจำลอง รูหนอนอาจเป็นช่องทางออกที่ถูกสร้างขึ้น นักฟิสิกส์บางคนเสนอว่าจักรวาลของเราอาจเป็นเพียงการจำลองที่มีข้อจำกัด นักวิทยาศาสตร์บางคนพบว่ากฎของฟิสิกส์ในจักรวาลของเรามีค่าคงที่ที่ดูเหมือนถูกตั้งค่าไว้ หรือว่าจักรวาลของเราเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นและรูหนอนคือทางออกของระบบ ถ้ารูหนอนเป็นทางออกจากระบบ มันอาจถูกตั้งโปรแกรมให้ค้นพบได้ยากเพื่อไม่ให้สิ่งมีชีวิตในระบบสามารถออกไปได้ อาจมีบางอย่างที่คอยเฝ้าระวังไม่ให้เราเข้าถึงมัน ถ้ารูหนอนเป็นประตูที่สามารถนำเราไปสู่ความจริง เราควรเข้าไปหรือไม่ บางที รูหนอนอาจไม่ใช่แค่เส้นทางลัดไปสู่อวกาศ แต่มันอาจเป็นประตูแห่งความจริงที่เรายังไม่พร้อมจะก้าวผ่าน แล้วคุณล่ะ คุณคิดว่ารูหนอนเป็นแค่ทางลัดในจักรวาลหรือมันเป็นบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้น รูหนอนอาจเป็นทางลัดในอวกาศ หรือมันอาจเป็นประตูแห่งความจริงที่พวกเขาไม่อยากให้เรารู้ คอมเมนต์มาเลย คุณคิดว่ารูหนอนเป็นเพียงแนวคิดทางฟิสิกส์ หรือมันอาจเป็นช่องทางที่พาเราออกจากจักรวาลนี้ได้ กดติดตามไว้ถ้าคุณอยากรู้เรื่องลับที่พวกเขาไม่อยากให้คุณรู้
ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนจะเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหน
20 องศา ทางเหนือ
จะเป็นกำลังใจ
จาก
ให้เธอ
บ้านผม
ได้รู้สึกดี
หลังวัดบางบอน
เป็นที่พักที่ให้ความเข้าใจ
คือ
นานเท่าไร
ประตูมิติ
ก็จะมี ให้กับเธอ
มีประตูมิติอยู่ที่
อยู่ตรงนี้
20 องศาเหนือ
ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนจะเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหน
ไม่ต้องเชื่อ แต่ขอให้คุณสงสัย
ไม่มีวันที่ใจ ฉันจะหมุนตามสักที
และหาทางพิสูจน์
จะคงรอแต่เธอเสมอไป
กฎของคนฉลาด
รอให้ใจได้ใกล้สักที
อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ
ฉันจะบอกเธอ
ขอให้คุณสงสัย
คำ
และ
นี้
หาทางพิสูจน์ ด้วยรักและห่วงใย ทุกดวงจิต คิดหวังสิ่งใด สมดังใจปรารถนา การ ทุกดวงจิต ครับ